สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวนิดา ปันสูงเนิน ม.1/1 เลขที่ 36 จากโรงเรียนลำปลายมาศนะคะ วันนี้หนูจะมาสรุปเรื่องที่ครูสอนในรายวิชาดนตรีมา1ปีกันนะคะ จะมีเรื่องอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ 1นะคะ คุณครูกวีศิลป์ให้ร้องเพลงที่เราถนัดมา1เพลงค่ะ ร้องพร้อมเพลงได้ค่ะ เรื่องที่2นะคะ คุณครูให้ร้องเพลงราวดวงเดือนค่ะ ตัวอย่างก็จะร้อง โอ้ละเนาะ ดวงเดือนเอ่ยคร่าวๆแบบนี้นะคะ เรื่องที่3นะคะ คุณครูกวีศิลป์ให้ปฏิบัติเครื่องดนตรีไทยเพลงแขกวรเทศชั้นเดียวค่ะ เรื่องที่4นะคะ การร้องโน้ตไทยเพลงค้างคาวกินกล้วยค่ะ เรื่องที่5ประเภทของวงดนตรีไทยสากลค่ะ วงดนตรีไทยมีด้วยกันอยู่3ประเภทค่ะ 1. วงปี่พาทย์ 2. วงเครื่องสาย และ 3. วงมโหรีค่ะ วงปี่พาทย์ก็จะประกอบด้วยเครื่องเป่า เครื่องตี และฆ้อง วงชนิดต่างๆเป็นหลักค่ะ ปี่พาทย์นี้บางสมัยเรียกว่าพิณพาทย์ค่ะ จำแนกวงประเภทต่างๆได้8วงดังนี้ค่ะ 1. วงปี่พาทย์เครื่องห้า 2. วงปี่พาทย์เครื่องคู่ 3. วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ 4. วงปี่พาทย์นางหงส์ 5. วงปี่พาทย์มอญ 6. วงปี่พาทย์ชาตรี 7. วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ 8. วงปี่พาทย์เสภาค่ะ นี่ก็คือวงปี่พาทย์ทั้งหมดนะคะ ต่อไปเป็นวงเครื่องสายค่ะ วงเครื่องสายนะคะ คือวงดนตรีไทยประเภทหนึ่ง ซึ่งเครื่องดนตรีส่วนใหญ่ในวงประกอบด้วยเครื่องดนตรีที่ใช้สายเป็นต้นกำเนิดของเสียงดนตรีนะคะ เช่น ซอด้วง ซออู้ จะเข้ค่ะ แม้ว่าเครื่องดนตรีที่นำมาบรรเลงจะมีวิธีแตกต่างกันนะคะ เช่น ดีดสีตีเป่า จึงเรียกวงดนตรีนี้ว่าวงเครื่องสายค่ะ ปัจจุบันวงเครื่องสายมีทั้งสิ้น 4 แบบนะคะ 1. วงเครื่องสายเครื่องเดี่ยว 2. วงเครื่องสายเครื่องคู่ 3. วงเครื่องสายผสม 4. วงเครื่องสายปี่ชวา และทั้งหมดนี้คือวงเครื่องสายทั้งหมดนะคะ ต่อไปเป็นวงมโหรีนะคะ วงมโหรีเป็นวงดนตรีที่ใช้ขับกล่อมนิยมใช้บรรเลงในงานมงคล เครื่องดนตรีของวงมโหรีก็จะประกอบด้วยเครื่องดนตรีวงปี่พาทย์และเครื่องสาย แต่เครื่องในวงปี่พาทย์ที่นำมาผสมในวงมโหรี ได้ลดขนาดให้เล็กลง เพื่อให้มีเสียงไพเราะพอเหมาะกับเครื่องดนตรีวงเครื่องสาย ใช้ซอสามสายเข้ามาร่วมบรรเลงด้วย ปัจจุบันวงมโหรีมีการพัฒนาเพิ่มเครื่องดนตรีเป็นวงมาตรฐานนะคะ แบ่งได้ 3 ขนาดได้แก่ 1. วงมโหรีเครื่องเดี่ยว 2. วงมโหรีเครื่องคู่ 3. วงมโหรีเครื่องใหญ่ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือวงมโหรีนะคะ ส่วนวงดนตรีสากลมี 8 วงด้วยกันนะคะ 1. วงซิมโฟนี 2. วงโยธวาทิต 3. แตรวง 4. วงแชมเบอร์มิวสิก 5. วงแจ๊ส 6. วงป๊อปปูล่ามิวสิก 7. วงคอมโบ 8. วงชาโดว์ เรื่องที่ 6 ประเภทของวงดนตรีไทยและสากลนะคะ ประเภทเครื่องดนตรีไทยก็จะมีเครื่องดีดสีตีเป่าค่ะ ส่วนประเภทของดนตรีสากลนะคะ ก็จะมีเครื่องสาย เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องเป่าลมไม้ เครื่องกระทบ เครื่องลิ่มนิ้วค่ะ และนี่คือทั้งหมดนะคะ เรื่องที่ 7 นะคะ คือการแบ่งยุคสมัยของดนตรีก็จะมี 1. ยุคกลาง 2. ยุคเรเนสซองส์ 3. ยุคบาโรก 4. ยุคคลาสสิก 5. ยุคโรแมนติก 6. ยุคอิมเพรสชันนิสติก เรื่องที่ 8 คือคีตกวีไทยและสากลค่ะ คีตกวีไทยก็จะมี 1. นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ 2. มนตรี ตราโมท 3. สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ค่ะ 4. ครูบุญยง 5. ครูช้อย 6. หลวงประดิษฐ์ไพเราะค่ะ ต่อมาก็จะเป็นคีตกวีของสากลนะคะ 1. โยฮันเซบาสตีอัน บัค 2. ลูทวิก ฟันเบโธเฟน 3. วอล์ฟกัง อมาเดอุส โมซาร์ท 4. อันโตนิโอ วิวัลดี 5. โรเบิร์ต อเล็กซานเดอร์ ชูมัน คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ เรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องที่ 9 นวัตกรรมทางด้านดนตรีนะคะ นวัตกรรมทางด้านดนตรีคือ การนำเทคโนโลยีและความคิดใหม่ๆ มาใช้ในการสร้างสรรค์ และแสดงออกทางดนตรี สามารถทำให้ดนตรีมีความหลากหลาย น่าสนใจมากขึ้น นั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสรุปเรื่องที่เรียนกับคุณครูกวีศิลป์สำเร็จลำมา1 ปีนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ